Fifty with Meow สวัสดีค่ะ เหมียวเองนะคนที่ตัดสินใจลาออกจากงานประจำตอนอายุ ห้าสิบ เนาะ ตอนนี้เกษียณมาปีครึ่งแล้วค่ะ แล้วก็การเกษียณมาปีครึ่งก็คือมีประสบการณ์จากปีที่แล้วเนาะ ก็คือปีที่แล้วอ่ะได้ยื่นภาษี อ่า ได้ ได้ ได้ทำการยื่นภาษี แต่ปีนี้นะยังไม่ได้ยื่นภาษี อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราคุย อ่า เกี่ยวกับตอนที่เรา อ่า ปีที่แล้วเนาะ เพราะว่า <coughs> มัน มันมีอะไรที่มันยุ่มยิ้มมากมายเนาะ ก็คือ อ่า ปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช่ไหม ปีนี้ปีหกแปดเนาะ ปีที่แล้วปีหกเจ็ดต้นปีเราจะต้องยื่นภาษี อ่า เพราะว่าปีหกหกเรามีรายได้ แล้วเราก็มีการ อ่า ลาออกจากงานเนาะ ก็ อ่า การลาออกจากงาน อ่า ที่ ที่ทำงานของเราก็มีการ เขาเรียกว่าชดเชย อ่า มีการให้เนาะ มีการให้ อ่า เขาเรียกว่าเงิน เงิน เงินชดเชยที่เราทำงานมานานตามกฎหมายแรงงานไม่ได้เยอะอะไร แต่ แต่ แต่ก็ ก็โอเค ก็ ก็ถือว่าพอนำไปรวมกับ อ่า รายได้ที่เรา ที่เราได้รับเนาะ ก็คือเงินเดือนที่เราได้รับ เราก็เกิดความสับสนว่าเฮ้ย เรา เราจะยื่นภาษียังไงอะไรยังไงเอกสารเยอะแยะเนาะ เราปีที่แล้วเราตัดสินใจนะ ปีที่แล้วเราตัดสินใจ เอ่อ ไปที่สรรพากรที่อำเภอเนาะ สรรพากรที่อำเภอ อ่า ที่เราอยู่นี่แหละ ก็ไปปรึกษาเขา อืม ก็ไปปรึกษาเขา แล้วก็เอาเอกสารทุกอย่างให้เขาดู เขาก็อยากจะบอกว่าเจ้าหน้าที่น่ารักมากเลย เจ้าหน้าที่อาสาทำให้ เจ้าหน้าที่บอกว่าดีแล้ว ถ้างง ถ้าสงสัยตรงไหน ไม่มั่นใจ ไม่เข้าใจ ให้เข้าไปหาเขาได้เลย เขายินดีที่จะช่วยเหลือ แล้วเจ้าหน้าที่ก็เป็นคนที่ยื่น <laughs> ยื่นให้เราด้วยนะ ยื่นให้เราด้วย ทีนี้เขาก็เลยได้อธิบายเนาะ ได้อธิบายเกี่ยวกับเงินที่นายจ้างให้ครั้งเดียวตอนที่เราออกจากงาน อ่า มันจะมีบางส่วนที่สามารถที่นำไปลดหย่อนภาษีได้ กับบางส่วนไม่ได้ อ่า คือตอนที่ ตอนที่เราออกจากงานอ่ะ จริงๆเราได้แจ้งเนาะ เราได้แจ้ง ทาง ทาง อ่า ทาง ทางเจ้าหน้าที่ของที่บริษัทว่าให้ช่วย อ่า หัก นะ หักหน้าที่จ่ายให้เราด้วย เอ่อ ใน ในจำนวนเงินที่ ที่ อ่ สำหรับเงินก้อนที่ที่ได้จ่ายให้ครั้งเดียวเนาะตอนตอนที่เราลาออกจากงานแต่ไม่รู้เกิดความผิดพลาดอะไรก็คืออ่าไม่ได้ไม่ได้หักภาษีอ่าเราก็โอ้ยตกใจแล้วเรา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 ก็ไปเช็คดูเราก็ตกใจแล้วแต่ว่าโอเคก็สรุป อ่าสรรพากรก็นำไปเช็คนำไปดูเขาบอกว่า คือถ้าเป็นอ่า อะไรที่เราลาออกเองอ่ะอ่าก็คือเราได้รับ อ่าอย่างกรณีของเราใช่ไหมอย่างกรณีของเราก็คือเป็นการที่เราลาออกเองเนาะไม่ไม่ได้ถูกให้ออกอ่าไม่ได้ถูกให้ออกแล้วก็ยังไม่ได้แบบถึงกับเวลาเกษียณด้วยอ่าเพราะฉะนั้นเงินได้ ก้อนตรงนี้ต้องนำไปรวมเนาะ กับ เงินเดือนอ่าหรือส่วนอื่นๆอ่า อ่ารายได้อื่นๆนั่นเองเพื่อที่จะคำนวณภาษีตัวนี้ไม่ได้รับไม่ได้รับลดหย่อนภาษีนะต้องนำไปคำนวณด้วยอ่าส่วนที่จะ อ่า ได้รับเนาะส่วนที่จะได้รับลดหย่อนภาษีคือในกรณีที่นายจ้างนะให้ให้ อ่าให้เราออกจากงานเนาะให้เราออกจากงานแล้วก็อ่า ได้ได้เงินอ่าเงินก้อนเนาะที่ที่ที่เขาให้ตอนที่เราออกจากงานในกรณีตรงเนี้ยอ่าเจ้าหน้าที่เขาแนะนำว่าถ้าทำไม่เป็นเนาะถ้าสงสัยแล้วทำไม่เป็นอ่ะยื่นไม่เป็นอ่ะมันค่อนข้างยากแล้วก็ซับซ้อนให้นำเอกสารทุกอย่างไปให้เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่จะได้ช่วยยื่นให้เนาะเพราะตัวเนี้ยเขาเขาเขาก็อธิบายเราก็เข้าจริงๆอธิบายเราเราก็ยังไม่ค่อยเข้าใจแต่ เท่าที่พอจะจำได้คือเหมือน จะต้องมีอ่าเขาเรียกว่า อ่า เงินเดือนอ่าประวัติประวัติการจ่ายเงินเดือนย้อนหลังไปสิบสองเดือนอ่าคืออาจจะเป็นสลิปเงินเดือนหรืออะไรก็ได้หรือหรือหรือหลักฐานจากทาง เอช อาร์ เนาะอ่าทางทางนายจ้างอ่ะที่ได้จ่ายเงินเดือนให้เราอ่ะ อ่าสิบสองเดือนแล้วก็ อ่าย้อนหลังเนาะย้อนหลังไปสิบสองเดือนแล้วก็มีหนังสือเลิกจ้างอ่ามีหนังสือเลิกจ้างถ้ามีแบบเหมือนพวกหลักฐานเกี่ยวกับที่เราไปยื่นไปยื่นไปยื่นอ่าขอรับเงินประกันสังคมอะไรพวกนี้ก็ก็ก็เอาเอกสารไปให้หมดเนาะ อ่าเสร็จแล้วอ่าตรงเนี้ยเราคุ้นๆว่าอ่าหกแสนแรกอ่าหกแสนแรกจะได้การลดหย่อนก็คือไม่นำมาคำนวณภาษีแต่ถ้าเกินหกแสนขึ้นไปก็จะนำเงินก้อนนั้นเนาะมารวมอ่ามารวมคิดกับรายได้ปกติกับกับกับรายรับ อ่าเงินได้พึงประเมินปกติของเราที่ได้ในปีนั้นๆเนาะอ่าเพราะฉะนั้นก็คือความแตกต่างก็คือว่าถ้าลาออกเองอ่ะ อ่าจะไม่ได้รับลดหย่อนนะเออถึงแม้จะเป็นเงินเดือนอ่าถึงแม้จะเป็นรายได้ถึงแม้จะเป็นเงินก้อนที่นายจ้างให้ตามกฎหมายก็แล้วแต่อ่าแล้วก็ในกรณีที่เป็นลักษณะของ อ่าไอ้นี้ <laughs> ไอ้นี้ดูไอ้นี้อ่าน <laughs> ไอ้นี้อ่านหาข้อมูลเพิ่มเติมก็เลยก็เลยเอามาอ่านเนาะมันก็จะมีพวกพวก เงินบำเหน็จเงิน early เงินอะไรลักษณะอย่างเงี้ยเออพวกพวกพวกอย่างเงี้ยก็ก็ อ่าเขาเรียกว่าต้องนำไปรวมอ่านำไปคิดรวม เราตัดสินใจ <laughs> ขออนุญาต เอ่อถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์อ่ะเป็นวันเสาร์อาทิตย์อ่ะเขาจะมาขายของค่อนข้างเยอะนะเออนั่นแหละเราก็ แตงโม แตงโมมาใหม่ๆเอออ่ะโอเคก็คืออย่างพวกเงินเงินเงินอย่างอย่างทางบริษัทเนาะอย่างทางบริษัทเอาอาจจะมีโครงการ early หรือเราถึงเวลาที่เราจะเกษียณคือห้าสิบห้าหรืออะไรก็แล้วแต่เงินได้ที่เราได้จากตรงนั้นน่ะต้องนำมารวมคำนวณเป็นเงินได้พึงประเมินเพื่อที่จะเสียภาษีด้วยเพราะฉะนั้นเนาะ อ่าให้ดีก็คือว่าให้เขาหักณที่จ่ายอ่าให้ทางเจ้าหน้าที่ที่บริษัทเนาะเขาทำการคำนวณแล้วก็หักณที่จ่ายให้เราเลยจะดีกว่าเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราเผลอไงเราไปเผลอเราต้องไปจ่ายเงินเออพอไปคำนวณแล้วอุ๊ยต้องไปจ่ายเงินเดือนต้องไปจ่ายภาษีเพิ่มในกรณีของเราก็เราเราทำใจเอาไว้แล้วว่าเอ้าไม่ได้หักเพราะฉะนั้นเราน่าจะต้องจ่ายเพิ่มทีนี้พอมันไปรวมกับพวกเงินดงเงินเดือนก็เลยอาจจะทำให้เรทเนาะเรทในการที่อ่าภาษีอะเออคำนวณภาษีมันมันก็เพิ่มไปปีที่แล้วก็ก็ก็ต้องก็ก็ต้องโดนในกรณีอย่างนั้นไปก็เลยอยากที่จะมาอ่าช่วงนี้เป็นฤดู <laughs> พูดซีซั่นอ่าเป็นช่วงเนาะเป็นช่วงที่ยื่นภาษีอ่าเราหวังว่าอ่า อะไรนะคือคลิปของเรามันจะไม่ช้าเกินไปเนาะจริงๆตั้งใจจะทำเร็วนี้ลืมเออนั่นแหละจะคุยเรื่องภาษีอ่าก็คือว่าให้ถ้าถ้าไม่ใช่เป็นกรณีที่นายจ้างให้ให้เราเนาะในอ่าเคสที่ที่เขาให้เราออกจากงานอ่ะเอออย่างอื่นอ่ะต้อง คำนวณภาษีทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นให้หักภาษีณที่จ่ายถ้าไม่อยากโดนย้อนหลังเนาะอ่าอันนี้ถ้า เอาจริงๆอ่าถ้ามัน มันมันมีอะไรที่เยอะแยะรายได้เยอะแยะยิบยิบย่อยๆนู่นนี่นั่นให้แนะแนะนำเนาะคือเราแนะนำว่า อ่าให้นำเอกสารทุกอย่าง แล้วก็ไปปรึกษาเจ้าหน้าที่สรรพากรอ่าสรรพากรอำเภอเนาะที่ที่เราอยู่เนี่ยแหละอ่าก็ดูช่วงเวลาหน่อยแล้วกันเนาะอ่า คือแนะนำว่าถ้าไปให้ไปช่วงบ่าย <laughs> จริงให้ไปช่วงบ่ายหน่อยอ่าบ่ายไม่ใช่บ่ายเขาจะเลิกงานนะเออบ่ายสองอะไรประมาณอย่างเงี้ยเออก็คือให้พ้นบ่ายโมงไปแล้วก็คือบ่ายสองอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นวันที่ไม่ใช่วันจันทร์กับวันศุกร์เออให้ไปแบบกลางๆอาทิตย์น่ะอ่าดูว่าเพราะมันเป็นเป็นอะไรที่มันต้องปรึกษากันเยอะไงเออต้องคุยกันเยอะใช้เวลาอย่างเงี้ยก็ให้ดูช่วงไหนที่ที่เขาว่างๆแต่อย่างอย่างของของอ่าสรรพากรอำเภอเนาะ ตัดสินใจ ตัดสินใจผิดเออสรรพากรอำเภอเนาะก็เขาจะ จะจะไม่ได้ยุ่งมากเท่ากับสรรพากรจังหวัดเออสรรพากรจังหวัดจะเป็นจะเป็นหน่วยงานที่คิดอ่าเขาเรียกว่ารับยื่นภาษีเขาจะงานค่อนข้างเยอะในกรณีในช่วงนี้นะเพราะฉะนั้นเราไปสรรพากรอำเภอที่เราอยู่จะดีกว่าเนาะเออนั่นแหละก็สรุปว่า มีอย่างเดียวนะก็คือในกรณีที่นายจ้างให้เราออกเนาะก็คือนั่นแหละเราถึงจะได้ลดหย่อนภาษีจำนวน หกแสน แต่ถ้าเกินจาก หกแสน ก็นำไปคิดรวมกับเงินได้พึงประเมินปกติอ่าส่วนสำหรับปีนี้สำหรับปีนี้ อ่ารายได้ของเราไม่ได้มีอะไรเนาะก็คือเรายังงงงแงงยังไม่มีรายได้อะไรที่เป็นเป็นชิ้นเป็นอันเป็นเป็นเรื่องเป็นราวก็มันจะมีพวกแบบเนี่ยเงินพวกอ่าปันผลพวกอะไรเกี่ยวกับหุ้นน่ะเออก็จะมีมีมีในกรณีอย่างนี้เนาะแล้วปีที่แล้วกองทุนเราก็ไม่มีเงินปันผลเลยเออปีที่แล้วกองทุนกองทุนขาดทุน <laughs> ไม่ได้เงินปันผล เออไม่ได้นะ <laughs> ได้เปล่าวะไม่ได้ไม่ได้ปีที่แล้วไม่ได้เออก็ก็จะมีแค่พวกหุ้นซึ่งก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะอะไรมากมายก็อ่าอันนี้ก็จะเป็นพวกห้าสิบทวิเนาะที่เขาแจ้งมาก็คือเราก็จะรวบรวมเก็บไว้ทุกครั้งนะแล้วก็ปีนี้ยังไม่ได้ยื่นอ่ายังไม่ได้ยื่นก็ เอกสารทุกอย่างพร้อมแล้วเออแต่ยังไม่ได้เลิก <laughs> ยังไม่ได้เลิกงามยามดียังไม่ถึงเขาเรียกว่าไฟลนโต๊ะไฟลนก้นจะยื่นไงไม่ยังไม่ถึงสามสิบมีนาป่ะสามสิบสามสิบเอ็ดมีนาใช่ไหมเออไม่ไม่คิดว่าอาจจะเป็นประมาณเดือนหน้าเพราะว่า เอ่อสำหรับพวกพวกพวกที่ได้ลดหย่อนเนาะพวกพวกอ่า อะไรนะ อ่า อ่าอะไรอ่ะก็คือจ่ายจ่ายประกันชีวิตอะไรพวกนี้ก็ก็อัปโหลดไว้หมดแล้วเนาะส่วนใหญ่พวกเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเนี้ยเราจะต้องเอาไปอัปโหลดเอาไว้เนาะเพราะว่าอ่าเผื่อที่อ่าจะได้แนบตอนที่เรายื่นยื่นยื่นภาษีออนไลน์เออโดยปกติอ่ะอ่า เราตอนที่เราทำงานที่บริษัทเรายื่นภาษีออนไลน์อยู่แล้วยื่นด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นอะไรที่มัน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 จะไปยากหรืออะไรเนาะมันมันค่อนข้างง่ายเออเขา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 ออกออกแบบเนาะอ่าเขาออกแบบระบบออนไลน์มายื่นค่อนข้างง่ายเพียงแต่ว่าถ้าอย่างปีที่แล้วอ่ะมันมันมันมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เราสับสนตรงนั้นเราก็สามารถที่จะไปสอบถามไปปรึกษาเจ้าหน้าที่แล้วก็ยิ้มหวานๆยิ้มหวานๆเออยิ้มหวานๆให้เขานะเออยอยอเขาเด้อให้เขายื่นให้เออปีที่แล้วเขาก็ยื่นให้เราเออแต่ว่าเหมือนอ่าทาง เรียกว่าอะไรส่วนกลางอ่ะก็คือเหมือนทางตัวจังหวัดขอเอกสารเพิ่มเราก็อ่าขี้เกียจส่งจดหมายส่งอะไรอ่ะคือเราเราก็ขับรถเอาไปเอาเอกสารไปยื่นให้อะไรอย่างเงี้ยมันมันมันไวกว่ามันสะดวกกว่าเนาะเพราะเรามีเวลาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออก็ประมาณนั้นปีนี้ก็มี อ่าไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเนาะรายได้ก็ยังไม่ได้มีอะไรมากมายอ่าก็ที่หักหน้าที่จ่ายไว้ก็ไม่ได้เยอะเออไม่ได้เยอะแต่คิดว่าถ้ายื่นก็คงจะได้หมดอ่าเพราะหนึ่งเรามีประกันเรามีประกันชีวิตเนาะเราเราเรามีประกันชีวิต อ่า สองตัวเออยังอ่าปีปีปีที่แล้วยังมีสองตัวเนาะอ่าแล้วก็ยังมีหักลดหย่อนของของแม่อีกอะไรอย่างเงี้ยก็ก็คิดว่าน่าจะได้คืนเนาะน่าจะได้คืนทั้งหมดแต่ส่วนของประกันสังคมอ่ะเออประกันสังคมเนี่ยเราเกือบลืมเลยนะเนี่ยประกันสังคมที่เราจ่ายไปอะเนาะเราน่าจะต้องไปเช็คในเว็บไซต์ไหมว่าอ่าปีที่แล้ว จ่ายไปทั้งหมดเท่าไหร่เนาะเพราะปกติอะ ที่ที่บริษัทตอนทำงานสิ้นปีอ่าบริษัทก็จะทำห้าสิบทวีให้มันก็จะระบุทุกอย่างเนาะทั้งทั้งภาษีหักหน้าที่จ่ายเนาะอ่ารายได้เงินเงินเงินได้พึงประเมินเนาะก็คือรายได้ของเราทั้งหมดเนาะแล้วก็มีอ่าหักภาษีหักหน้าที่จ่ายแล้วก็ หักอ่าประกันสังคมเนาะแต่ทีนี้ เราก็เลย เดี๋ยวต้องไปดูน่าจะเป็นในเว็บไซต์หรืออะไรอย่างเงี้ยแหละอ่าเดี๋ยวลองเช็คดูว่าว่าจะเอายอดจากตรงไหนแต่จริงๆแล้วพวกนี้เป็นระบบออนไลน์อ่ะเออก็คือรัฐเองอ่ะเขารู้หมดแหละว่าเราเราไปมีอะไรตรงไหนหลีกเลี่ยงไม่ได้นะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกษียณแล้วเนาะต่อให้ว่าเรา จะ เขาเรียกว่าเงินได้พึงประเมินเราไม่ถึงที่จะต้องยื่นภาษีแต่ยังไงเราเนาะหน้าที่พลเมืองที่ดีเราต้องยื่นภาษีค่ะโอเคหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะแล้วก็ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าใครตอนนี้เนาะใครดูคลิปของเราแล้วมีโฆษณาฝากเนาะฝากดูโฆษณาให้เราด้วยอย่ากดสคิปอย่ากดกดข้ามนะเพราะตรงนั้นคือรายได้ของเราเนาะ <laughs> ช่วยคนแก่ หารายได้อีกทางหนึ่งเล็กๆน้อยๆพอได้ค่าค่าค่าขนมอ่าโอเคก็ขอบคุณนะคะทุกทุกท่านนะคะ นะคะ <laughs> ที่เข้ามาติดตามมาดูมา ให้กำลังใจในทุกๆด้านเนาะโอเคเจอกันคลิปต่อไปนะ บายบายมีความสุขทุกๆคนค่ะอย่าลืมอย่าลืมยื่นภาษีด้วยยื่นภาษีด้วยนะจ๊ะทุกคน